สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการแขกรับเชิญนะคะ รายการที่จะมารายงานเหตุการณ์เรื่องราวสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นใน เก้า จังหวัดภาคเหนือตอนล่างของเรานะคะ และเช่นเคยในรายการวันนี้นะคะ ดิฉันก็จะมีโครงการกิจกรรมดีๆ มานำเสนอให้คุณผู้ชมได้รับชมกันเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้นะคะเป็นโครงการที่น่าสนใจมากๆเลย เป็นโครงการเกี่ยวกับการปลูกจิตสำนึกให้กับเด็กและเยาวชนนะคะ ซึ่งโครงการนี้ค่ะจัดขึ้นที่โรงเรียนพุทธชินราชพิทยานะคะ รายละเอียดเนื้อหาสาระจะเป็นอย่างไรนั้น และทราบมาว่ามีเพียงไม่กี่โรงเรียนทั่วทั้งประเทศไทยเท่านั้นที่จะมีโครงการนี้นะคะ ภายใต้ชื่อโครงการที่มีชื่อว่าโครงการโรงเรียนสุจริต เนื้อหาจะเป็นอย่างไรความน่าสนใจอยู่ตรงไหน วันนี้รายการของเราเราได้รับเกียรติจากคุณเดชาสมบูรณ์พงกิจ ผู้อำนวยการโรงเรียนพุทธชินราชพิทยาอยู่กับเราในรายการแล้วค่ะ สวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีครับ
ค่ะ และวันนี้นะคะท่านไม่ได้มาเพียงคนเดียวค่ะกับรายการแขกรับเชิญของเรานะคะ วันนี้ค่ะทางด้านซ้ายมือของเรานะคะ ยังมีน้องๆจากโรงเรียนพุทธชินราชพิทยานะคะ ซึ่งเป็นน้องๆจากระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ ถึงปีที่ หก เลยนะคะ ภายใต้ชื่อกลุ่มของน้องๆน่ารักมากๆเลยนั่นก็คือกลุ่มปปชน้อยของโรงเรียนพุทธชินราชพิทยานะคะ นี่เลยที่คุณผู้ชมเห็นอยู่น้องๆ วันนี้เป็นตัวแทนเท่านั้นนะคะ มากัน ห้า คนในห้องส่งของเรานะคะค่ะ คุณผู้ชมเห็นแบบนี้แล้วคงจะอยากทราบแล้วนะคะว่าโครงการโรงเรียนสุจริตนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง แต่ก่อนที่เราจะไปโฟกัสถึงชื่อโครงการตลอดจนเนื้อหาสาระที่น่าสนใจ เรามาทำความรู้จักกับโรงเรียนแห่งนี้กันก่อนดีกว่านะคะ ก่อนอื่นเลยท่านผู้อำนวยการค่ะช่วยพูดแนะนำโรงเรียนพุทธชินราชพิทยาให้คุณผู้ชมได้รู้จักมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ เพราะว่าแน่เชื่อใจได้เลยว่าคุณผู้ชมเนี่ยรู้จักกันดีอยู่แล้วแต่ให้ท่านผู้อำนวยการเนี่ยพูดแนะนำเพื่อเป็นการปรับความเข้าใจในพื้นฐานในเบื้องต้นก่อนค่ะ
ครับสวัสดีครับ นะโรงเรียนพุทธชินราชพิทยา นะเป็นโรงเรียนสังกัด นะสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตสามสิบเก้านะพิษณุโลกอุตรดิตถ์ นะครับ นะเป็น โรงเรียนซึ่งสังกัด นะเขตสามสิบเก้าเนี่ยอยู่ในอำเภอเมือง นะจังหวัดพิษณุโลก นะโรงเรียนพุทธชินราชพิทยาของเรา นะเดิมเป็นโรงเรียนราษฎร์นะซึ่งตั้งอยู่ในวัด พระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารหรือวัดใหญ่ นะครับ โดยท่าน นะพระเดชพระคุณเจ้าพระธรรมเสนานุวัตรนะได้ โอนโรงเรียนราษฎร์เนี่ยให้เป็นโรงเรียน
ค่ะ
รัฐบาล นะสังกัดกรมสามัญศึกษาในสมัยนั้นแล้วก็ย้ายพื้นที่จากในวัดนะมาอยู่ นะข้างนอกนะเป็น
ตรงข้ามกับวัด
เป็นพื้นที่ที่เป็นสุสานเก่านะของเทศบาลนะครับนะเราก็ตั้งอยู่ณที่นั้นครับผม
ค่ะ นะคะ ก็เป็นโรงเรียนที่มีชื่อเสียงของจังหวัดพิษณุโลกเป็นที่รู้จักและเป็นที่ยอมรับกันมาอย่างช้านานนะคะ และวันนี้ มีโครงการที่สร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนอีกแล้วนั่นก็คือโครงการโรงเรียนสุจริต ตรงจุดนี้ต้องขอเรียนถามท่านผู้อำนวยการค่ะว่าโครงการนี้เกิดขึ้นมาที่โรงเรียนของเราได้ยังไงคะ
ครับสำหรับนะโครงการโรงเรียนสุจริต นะของโรงเรียนพุทธชินราชพิทยา นั้นได้ โครงการนี้เป็นโครงการที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน นะได้มีนโยบาย นะก่อตั้ง นะโครงการสุจริตขึ้น
ค่ะ
นะในทั่วประเทศ แล้วก็ให้สำนักงานเขตพื้นที่เนี่ยได้เหมือนคัดเลือกนะโรงเรียนที่มีความพร้อม นะเข้าสู่โครงการเขตพื้นที่ละหนึ่งโรงเรียน เพราะฉะนั้นเราได้รับการคัดเลือกจาก สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานให้เป็นหนึ่ง ในสองร้อยยี่สิบห้าโรงเรียนทั่วประเทศครับ
โอ้โหนะคะเรียกได้ว่าเป็นโรงเรียนนำร่องเลยนะคะ หลักเกณฑ์ที่เขาพิจารณานะคะว่าโรงเรียนไหนถึงจะได้เป็นโครงการเป็นโรงเรียนนำร่องของโครงการโรงเรียนสุจริตประกอบด้วยหลักเกณฑ์อะไรบ้างคะ
คือหลักเกณฑ์เนี่ยผมก็ไม่ทราบแน่ชัดนะครับเพียงแต่ว่าณทางเขตเนี่ย
ค่ะ
ได้รับนโยบายจากสพฐแล้วก็ให้มาดูว่าโรงเรียนไหนนะที่จะสามารถนำโครงการนี้ไปสู่การปฏิบัติที่เป็นรูปธรรมได้ แล้วโรงเรียนพุทธชินราชพิทยาก็ได้รับการคัดเลือกเพราะว่า นะโรงเรียนพุทธชินราชพิทยานะมีโครงการที่ดำเนินการเรื่องนี้อยู่อยู่แล้วนะครับนะเป็นโครงการโรงเรียนคุณธรรม
ค่ะ อ
นะที่โรงเรียนได้ดำเนินการ
ืม ค่ะ
สิ่งที่ก่อให้เกิดโครงการคุณธรรมเนี่ย นะเป็นเรื่องของ คณะกรรมการฐานศึกษาขั้นพื้นฐานของโรงเรียน
ค่ะ
นะที่มีพลโทนฤทธิ์ศรีเนตรนะเป็นประธานคณะกรรมการอยู่ นะได้ นำเสนอโครงการนี้นะให้โรงเรียนนะได้ทำ
ค่ะ
และโรงเรียนก็เห็นว่า เออมันมีความจำเป็นแล้วนะ
อืม
นะที่โครงการโรงเรียนคุณธรรมของเรานะน่าจะเกิดขึ้น เราก็เลยมาคุยกันนะครับเอาฝ่ายบริหารมาคุยกันว่า นะเราควรต้องทำโครงการคุณธรรมแล้วล่ะ นะเราก็มาคุยกันพอคุยแล้วเราก็ได้โมเดลออกมาโมเดลหนึ่ง
ค่ะ
นั่นก็คือ สามห่วง
อืม
และสี่วงล้อเก้าต้นแบบ
เป็นยังไงคะสามห่วงสี่วงล้อเก้าต้นแบบน่าสนใจมากเลย
ครับสามห่วงนะเป็นห่วงหนึ่งที่มีความสำคัญที่ก่อให้เกิดโครงการนี้ก็คือ ผู้เกี่ยวข้องทางการศึกษา
อืม
นะผู้เกี่ยวข้องทางการศึกษาก็จะมี คณะกรรมการฐานศึกษาขั้นพื้นฐาน มีสมาคมศิษย์เก่าสมาคมผู้ปกครองและครูนะตัวผู้ปกครองเอง และที่ท้ายที่สุดก็คือมีชุมชน นะครับแล้วมาให้คำแนะนำให้การสนับสนุนเรา ห่วงที่สองเป็นห่วงของครูที่รับจากผู้เกี่ยวข้องทางการศึกษามาดำเนินการ
ค่ะ อืม
รับมาแล้วเราคิดโมเดลได้แล้วเราก็นำไปสู่การปฏิบัตินะของนักเรียนเป็นห่วงของนักเรียน
ค่ะ อื
นะห่วงที่สาม
ม ค่ะ
ท่านครับพอเราเราคิดมาเนี่ยสามห่วงสี่วงล้อเนี่ย วงล้อที่เราอยากให้เกิดเราคุยกันก่อนว่า สังคมไทยเราเนี่ย เรามีวัฒนธรรมที่ดีๆค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
และทุกวันเนี่ยเราเอาวัฒนธรรมตะวันตกมา แล้วเราก็ลืมวัฒนธรรมดีๆของเราไป เราคงต้องมาคุยกันว่าเราจะเอาวัฒนธรรมดีๆของเราเนี่ยกลับคืนมาได้ยังไงแล้วเราจะเอาอะไรมาเป็นต้นแบบของนักเรียน เราก็คุยกันเบื้องต้นว่า เนี่ยมันจะมีเก้าต้นแบบ
ค่ะ
นะที่เราอยากให้นักเรียนเรานะกลับ ไปใช้ชีวิตมีวัฒนธรรมดีๆเหมือนเดิม
วิถีชีวิตแบบไทย
ครับกลับคืนมานะครับอย่าง สี่วงล้อเรานะเป็นเป็นวงล้อของความซื่อสัตย์นะวงล้อของ
ๆค่ะ
มารยาทดี
ค่ะ
วงล้อของการความมีวินัย คงวงล้อของจิตใจงาม
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นสี่วงล้อเนี่ยจะมีเก้าต้นแบบที่อยากให้เกิดกับนักเรียนนะ
ค่ะ อื
ครับ
มนะคะ
อย่างวงล้อความซื่อสัตย์นะเราก็จะมีอยู่อยู่สองต้นแบบ
ค่ะ
ก็คือสุจริต ของหายได้คืน เราเราเอาง่ายๆแค่นี้นะครับ
ค่ะ เป็นอะไรที่แบบใกล้ตัวนักเรียนมาก
นะ
ๆเลย
ครับผม แล้วซึ่งมันมันหายไป
ใช
มันขาดไปเราก็อยากเอากลับคืนมาอีก
่
นะครับ
ค่ะ เป็นการเรียกคืนสิ่งดี ๆ ที่เคยมีอยู่ในวิถีชีวิตคนไทยอยู่แล้ว
ครับผม
เรียกคืนเขากลับมาปลูกสิ่งดี
ครับ
ๆ กลับคืนมา
นะ
และสำหรับโครงการโรงเรียนคุณธรรมเนี่ย เราเริ่มทำมาถ้าถึงวันนี้แล้วกี่ปีแล้วคะท่าน
เราเราเพิ่งทำได้ปีเดียวครับ
ปีหนึ่งนะคะ
ครับผม
แต่ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่ทำให้เขตพื้นที่การศึกษาเห็นศักยภาพของโรงเรียนเรา
ครับผม ครับ
ก็เลยมีโครงการต่อยอดขึ้นมานั่นคือโครงการโรงเรียนสุจริตนะคะอีกหนึ่งสิ่งสำคัญที่ต้องการเรียนถามท่านผู้อำนวยการในฐานะที่อยู่ในแวดวงการศึกษา
สุจริตครับผม
คลุกคลีกับเด็ก คลุกคลีกับนักเรียนอยู่ในวงการการศึกษาไทยอยู่แล้ว มีความคิดเห็นยังไงบ้างคะที่บรรดา นักวิชาการตลอดจนโพลต่างๆนะคะ ให้การสำรวจออกมาว่าเด็กไทยเนี่ยณในปัจจุบันเนี่ยเขาแยกแยะไม่ออกกับการจุดเริ่มต้นของคอร์รัปชันหรือว่าสิ่งต่างๆเนี่ยท่านผู้อำนวยการมองจุดนี้ยังไงบ้าง
ครับ จริงๆในเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องสืบเนื่องเหมือนกันว่าพอผมเอา
ค่ะ
ความรู้ที่ผมได้รับเนี่ย
อือฮึ
นะจากการอ่านหนังสือ นะผมไปเห็นรายงานการวิจัยของนักการศึกษาท่านหนึ่งครับน่าสนใจมากเลย
ค่ะ
แล้วผมก็เอามาคุยกับคุณครูว่า เนี่ยเราจะทำยังไง นะครับนักการศึกษาเนี่ยเขาวิจัยแล้วก็สรุปออกมาเขาแบ่งเด็กนักเรียนออกเป็นสามกลุ่มนะครับ
ค่ะ
นะที่ท่านพิธีกรบอกเนี่ยกลุ่มที่หนึ่งก็คือ เด็กทุกวันเนี่ยยอมรับการคอร์รัปชันได้
อืม
อันนี้อันตรายมากเลยครับ
น่ากลัวมาก
ครับผม แล้วกลุ่มที่สองเนี่ย เด็กเราเนี่ยทำงานไม่เป็น
อืม
เพราะเรียนอย่างเดียว
ค่ะ
ครับ กลุ่มที่สามเป็นกลุ่มที่ก็น่าสนใจอีกกลุ่มหนึ่งครับ นักเรียนไทยเราที่เป็นแบบนี้เนี่ย มันอาจจะเกิดการแยกแยะจากนักการศึกษาตรงเนี้ย แล้วผมก็เอามาพูดคุยกันก็คือ เขาแบ่งนักเรียนออกเป็นเปอร์เซ็นต์อีกครับ
ค่ะ
สิบสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นฮะ เขาบอกนักเรียนเนี่ย คิดเป็นคิดได้และกล้าแสดงความคิดเห็น
อื
มีมี สิบสองเปอร์เซ็นต์ หนึ่งครับ
ม สิบสองจากร้อย
ครับ
น่าใจหายนะคะ
ในขณะที่ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ย น่าตกใจ
อืม
คิดได้ครับ
ค่ะ
แต่ไม่กล้าแสดงความคิดเห็น
แต่ไม่ทำ
ครับและในที่สุดก็จะคล้อยตามคนอื่นเขา
อืม ใช่ คือไหลตามกระแสสังคม
ครับผม
คุณ คุณทำ ฉันก็ทำ
ครับ
ขอเงินโรงเรียนขอเงินกลุ่มมา ยี่สิบบาทจะไปซื้อสี
อ่ะ
แต่ซื้อมาเพียง สิบห้า บาท เหลือ ห้า บาท แล้วก็เก็บไว้สิ
ครับ
อ่า คล้อยตามเพื่อน คล้อยตามอะไรกันไปอืม
ครับ ในส่วนอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่นี่ตกใจมากยิ่งขึ้นครับเพราะว่า
ค่ะ
เป็นนักเรียนที่ คิดก็ไม่เป็น
อืม แยกแยะไม่ได
ฮะแสดงออกก็ไม่ได้
้ อืม
มันมันแสดงถึงสังคมไทยเนี่ยเป็นสังคมที่ ไม่มีความคิดที่หลากหลายอ่ะ
อืม
คือคือไม่มีวิธีคิดนั่นเอง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเป็นจุดเริ่มต้นที่ผมคิดว่า เราในฐานะที่เป็น คนที่อยู่ในแวดวงทางการศึกษาเนี่ย
ค่ะ
น่าจะเห็นความสำคัญเรื่องนี้แล้วก็เอามาปฏิบัติ นะที่จะให้เกิดผลกับนักเรียนให้ได้
ค่ะ
อย่างน้อยๆเราก็จุดประกายความคิดของนักเรียนให้เห็นความสำคัญเรื่องนี้ครับ
อืม ใช่นะคะ เป็นสิ่งที่ท้าทายมากๆเลยนะคะ สำหรับคนที่อยู่ในฐานะพ่อพิมพ์แม่พิมพ์ของชาติปัจจุบันไม่ได้สอนเพียงหนังสือเท่านั้นนะคะ
ครับ
ต้องสอดแทรกเรื่องคุณธรรมจริยธรรมเข้าไปด้วย อ่ะ เราคุณผู้ชมคงจะอยากทราบแล้วนะคะ เกี่ยวกับ รูปแบบของการขับเคลื่อนโรงเรียนสุจริตนะคะ จากเดิมที่เราทำโรงเรียนคุณธรรมอยู่แล้ว มีโครงการเข้ามาต่อยอดนั่นคือโครงการโรงเรียนสุจริต รูปแบบของโรงเรียนพุทธชินราชพิทยาเนี่ยเป็นรูปแบบการขับเคลื่อนโครงการยังไงบ้างคะ
ครับสำหรับโครงการโรงเรียนสุจริตที่โรงเรียนพุทธชินราชพิทยานะรับนโยบายมาเนี่ย เราต้องพูดกันก่อนว่านโยบายของสพฐ ที่กำหนดให้อยู่ในโครงการโรงเรียนสุจริตเนี่ยจะมีคุณลักษณะอยู่ห้าประการ
ค่ะ
นะครับ ประการแรกก็คือ ต้องมีทักษะกระบวนการคิด
อืมคิดให้เป็น
นะครับต้องคิดให้เป็นครับ อันที่สองก็คือ มีวินัย
ค่ะ
ครับ นะโรงเรียนสุจริตต้องมีวินัย สามมีความซื่อสัตย์
อืม
สี่มีความพอเพียง และห้าที่สำคัญที่สุดของสังคมไทยในขณะนี้ก่อนที่จะเปิดประชาคมอาเซียนก็คือ ต้องมีจิตสาธารณะ
โอ้โห ห้าอย่างนี้ครบองค์ประชุมเลยนะคะครบองค์ประกอบในทุกๆด้านเลย
ครับผม คือที่โรงเรียนทำเนี่ย เวลาเราเราคุยกันแล้วก็เออเราต้องการสอนนักเรียนนะ
ค่ะ
เราเราจะทำยังไงให้นักเรียน ได้ฟังเรื่องเหล่านี้ตลอดเวลา
อืม
เราก็มาคิดแล้วก็มีมีคนแต่งเพลงครับ
ค่ะ อ๋อ มีเป็นเพลงด้วยเหรอคะ
<laughs> มี มีมาร์ช มาร์ชของโรงเรียนครับมาร์ชสุจริตพุทธชินราชพิทยา
โอ้โฮนี่ ต้องให้ ให้คุณผู้ชมได้เห็น อันนี้ทำเป็นแผ่นซีดีขึ้นมาเลยนะคะ
ครับผม
เป็นเพลงม้าสุจริตพุทธชินราชพิทยานะคะ ตรงจุดนี้ โอ้โฮ อันนี้มีกี่เพลงคะท่านผู้อำนวยการคะ เพลงเดียว
เป็นเป็นเป็นมาร์ชของโรงเรียน
เป็นเพลงมาร์ชเลยนะคะ
ครับ
อันนี้เดี๋ยวขออ่านให้คุณผู้ชมฟัง พุทธชินราชพิทยามาร่วมสร้าง นำแนวทางคุณธรรม สู่จุดหมาย เป็นโรงเรียนสุจริตทั้งใจกาย มิเสื่อมคลายวินัยดี มีน้ำใจ อันนี้เพียงย่อหน้าแรกนะคุณผู้ชมคะ ยังน่าสนใจขนาดนี้เพลงเขายาวมากๆนะคะ ตรงจุดนี้เมื่อเรามีเพลงเหมือนเป็นสิ่งที่ทำให้น้องๆเขาเนี่ยฟังทุกวันซึมซับทุกวันแล้วก็ร้องตามกันไปได้ตรงจุดนี้มันเป็นยังไงบ้างคะท่านผู้อำนวยการ
ครับ คือผมคิดว่าอย่างน้อยๆเนี่ยนักเรียนที่ฟังเพลงมาร์ชสุจริตพุทธชินราชพิทยาเนี่ยก็ก็จะมันไปฝังอยู่ในในหัวเขานะครับผมว่ามันก็จะเกิดผลไม่มากก็น้อย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
แล้วเราไม่ใช่มีเฉพาะมาร์ชสุจริตนะครับมีมีเพลงที่สนุกสนานก็มีนะ
อื
ที่แต่งเกี่ยวกับ
ม
นะสุจริตเนี่ยครับผม
ความสุจริต เหมือนเป็นสื่อการสอน
อย่างเช่นเต้ยสุจริตเนี่ยที่เด็กเขาร้องกันเล่นกันสนุกสนานเนี่ย
อ้อ ค่ะ โอ
มันมันก็จะสนับสนุนโครงการนี้ให้ประสบความสำเร็จได้ครับ
้ ค่ะ เหมือนกับเรามีสื่อการเรียนการสอนที่เป็นสื่อกลางระหว่างสองวัยได้
ครับ
วัยคุณครูกับวัยนักเรียนเชื่อเลยว่าคนละวัยกัน แต่เรามีดนตรีเป็นสื่อกลางที่จะมาเชื่อมสัมพันธ์เรา
ครับ
โอ้ น่าสนใจมากๆเลย และยังทราบมานะคะ ไม่ได้มีเพียงการเรียนการสอนที่สอดแทรกคุณธรรมจริยธรรมตลอดจนมีบทเพลงน่ารักๆให้น้องๆได้ศึกษาเรียนรู้แล้ว ยังมีการเข้าค่ายด้วย ตรงจุดนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ คือเราก็จะมีการเข้าค่ายคุณธรรมแล้วก็โรงเรียนสุจริตทุกปีนะสำหรับนักเรียนที่เข้าใหม่
ค่ะ ค่ะ
นะซึ่งเราเริ่มเมื่อปีที่ผ่านมา ปีนี้ก็เพิ่งจบไปเมื่อเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานี่เองนะครับ
ค่ะ สดๆร้อนๆเลย
เราก็คิดว่า กิจกรรมที่เราทำเนี่ยถ้าเราทำ ไม่ให้นักเรียนเห็นความสำคัญมากนักเนี่ยมันก็จะล่องลอยไปในอากาศ
อืม
เราก็เลยคิดรูปแบบนะครับโดยทีมงานนะมีอาจารย์หลายท่านนะครับ
ค่ะ
นะที่ช่วยกันคิดโดยเฉพาะอาจารย์พรณีเสนีวงศ์ณอยุธยาเนี่ย
ค่ะ
นะเป็นเจ้าของโครงการนี้ก็มีการทำเขาเขาเรียกทำข้อตกลงร่วมกัน
นี่ทำ เอ็มโอยู
นะทำเอ็ม
ร่วมกันค่ะ
โอ ยูร่วมกัน นะระหว่าง อ่าก็จะมีปปชจังหวัดมานะครับ
ค่ะ เป็นผู้ที่อยู่ในวงการเลย
ครับ
ทางด้านนี้เลยป้องกันและปราบปรามการทุจริต
มี ปปชชุมชน
ค่ะ
นะที่เรากำลังจะแต่งตั้ง
โอ
ครับ
้
แล้วมีฝ่ายบริหาร ทำกับ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับหนึ่ง นักเรียนซึ่งเป็นหัวหน้าและหัวหน้าชั้น
ค่ะ นี่
นะ
ให้เขาเป็นจุดศูนย์กลางจุดใหญ่เลย
ครับ เรากลัวว่าเอ้ยยังยังตามกันไม่หมดนะ เอาอาจารย์ที่ปรึกษามา
อืม จะได้ครอบคลุม
ครับ ครับเอาที่ปรึกษามาจะได้ครอบคลุม ยังไม่พอครับเราจะเอาฝ่ายวิชาการมา
อืม
เพราะฝ่ายวิชาการก็จะเป็นฝ่ายที่มีความสำคัญนะไม่ยิ่งหย่อนกันก็คือ
ใช่ ด้านวิชาการ
เราต้องการให้ฝ่ายวิชาการเนี่ยนำโครงการนี้ เข้าไปในหลักสูตรด้วย
อืม
ไปเป็นหน่วยการเรียนรู้หน่วยหนึ่งนะของโรงเรียน
อ๋อแสดงว่ามีเกรดให้ด้วยสำหรับวิชานี้
ไม่ไม่มีครับแต่เราแต่เราจะให้ครูทุกรายวิชาเนี่ยสอดแทรกการสอนเรื่อง
ค่ะ ค่ะสอดแทรก อืม
โครงการโรงเรียนสุจริตเข้าไป
ค่ะค่ะ
นะให้กับนักเรียน นะทุกระดับชั้น
โอ้โฮ เหมือนอยู่ในทุกวิถีชีวิตที่อยู่ในโรงเรียนเลยนะคะ
ครับ แล้วเราก็หวังว่าถ้าเราทำอย่างนี้แล้วเนี่ย นักเรียนที่ได้รับการอบรมสั่งสอนจากครูอาจารย์เนี่ย นะก็จะเกิด ประกายเกิดแนวความคิดที่จะไป ปฏิบัติให้เกิดผลจริงๆและที่เรา อยากให้เกิดมากที่สุดก็คือทำยังไงนักเรียนจะนำไปสู่ผู้ปกครอง
อื
ไปสู่ชุมชน
ม ค่ะ
นะเราจึงมีปปชน้อยครับปปชน้อยเนี่ยจะคอยติดตาม
ค่ะ นี่เขามี
ว่าแต่ละห้อง
ผ้าพันคอสีเขียว
อ่า
ๆ
เป็นยังไงเรื่องนี้เป็นยังไงมีความซื่อสัตย์สุจริต มากน้อยแค่ไหนในแต่ละห้องก็จะมีการอาจจะมีการประกวดแข่งขันกันด้วย
อื
นะครับ
ม แล้วตอนนี้น้อง ๆ ปปช. นั้นมีจำนวนประมาณกี่คนแล้วคะท่านผู้อำนวยการ
ปปชน้อยในโรงเรียนประมาณสักสี่สิบคนครับ
อืม
ครับ
สี่สิบ คน สี่สิบ คนนี่คือน้อง ๆ เข้ามาสมัครเอง หรือว่าจากคณะอาจารย์คัดเลือกคะ
เราเราให้เขา เขาสมัครเข้ามาเพราะว่าตรงเนี้ยต้อง มีจิตสาธารณะจิตอาสาล่ะจะมาช่วยกันทำเรื่องนี้อย่างจริงจัง
ค่ะ โอ้
ครับ
ตอนนี้ สี่สิบ คนในอนาคตอาจจะมีการต่อยอด
ครับ
เพราะน้อง ๆ ทั้ง สี่สิบ คนเนี่ยอาจจะไปชักชวนรุ่นพี่รุ่นน้องให้มาทำกิจกรรมร่วมกันอีกนะคะ
ครับผม ครับ
แล้วเราเปิดโอกาสให้เขาได้มีส่วนสำคัญในการแสดงออกความคิดเห็นยังไงบ้างคะสำหรับกลุ่มปปชน้อย
ของการเข้าค่ายโรงเรียนสุจริตเนี่ยเขาจะมีการถอดบทเรียน
ค่ะ
ครับ จะแบ่งกลุ่มถอดบทเรียนแล้วก็ปปชน้อยเนี่ยจะเป็นหลัก ในการให้นักเรียน กลุ่มต่างๆเนี่ยมาถอดบทเรียน
อืม
ทั้งห้าคุณลักษณะนี้
ค่ะ
เราอยากให้เขามีส่วนร่วมในการดำเนินการแล้วแล้วมันจะเกิดผลจริงๆ
ค่ะ อ๋อ
ถ้าเราเราบอกอย่างเดียวสั่งอย่างเดียวมันมันอาจจะไม่ได้ใจถ้ามาจากเขาเนี่ย
นะ
ผมว่าน่าจะเกิดผล
ใช่แล้ว
ครับ
เขาเป็นส่วนสำคัญในการผลักดันโครงการนี้นั่นเอง
ครับผม
และทราบมาว่านะคะ ในอีกไม่เท่าไหร่ตรงนี้จะมีการขยายผลลงสู่ชุมชนด้วย ตรงจุดนี้ต้องให้ผู้อำนวยการเล่าคุณผู้ชมฟังแล้วค่ะ
ครับ สิ่งที่เราอยากให้เกิดมากที่สุดนอกจากนักเรียนก็คือชุมชน
ค่ะ
ในขณะนี้เราจึงไปไปติดต่อนะชุมชน คือประชาชนหรือว่าชุมชนรอบโรงเรียนนะที่มีความใกล้ชิดในการศึกษานะ นะเอาเข้ามาเป็นปปชชุมชนของเรา
นี
นะครั่บซึ่งจะร่วมกันดำเนินการ คือถ้าเรามีปปชชุมชนเนี่ยผมเชื่อมั่นว่า นะในชุมชนที่ที่กรรมการที่เป็นปปชชุมชนเนี่ยจะต้องไปขยายผลในในชุมชนนั้นเราหวังอย่างนั้นนะครับ
อืมค่ะ
แต่จะเกิดผลมากน้อยแค่ไหนเนี่ย ก็ขึ้นอยู่ที่เราให้ความสำคัญกับปปชชุมชน
ใช
นะมากน้อยแค่ไหน
่
นะถ้าเราให้ความสำคัญกับเขามากคิดว่าผลที่จะเกิดขึ้นกับชุมชนนั้นๆเนี่ย นะจะเป็น ผลที่เกิดขึ้นในทางปฏิบัติจริงๆท่านเชื่อไหมครับว่าทุกวันเนี้ย
นะคะ
แม้แต่ในโรงเรียนเราเราก็ยังมองว่า ขนาด เนื้อที่แคบๆนะเรายังป้องกันการทุจริต
ค่ะ
ทุกรูปแบบนะไม่ได้เต็มที่เลย
ยังไม่ได้เต็มร้อย
นะแม้แม้แต่ในในห้องเรียนเนี่ยอย่างเช่น ครูที่สั่งการบ้าน
ค่ะ
นะนักเรียนเอามาลอกกันนะครับ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นประจำตั้งแต่ยุคสมัยไหนนะ
อ่ะฮะ
การลอกการบ้านเพื่อน
มันมันก็เป็นจุดเริ่มต้นของการทุจริต่ไปแล้ว
ใช ใช
นะครับ
่
ลอกการบ้านลอกข้อสอบอย่างนี้ครับแล้วเราก็ก็มีกิจกรรมตามมานะ
อืม ค่ะ ยังไงคะอาจารย์
อย่างเช่นกิจกรรมเพื่อนช่วยเพื่อนนะเพื่อนที่เก่งๆช่วยเพื่อนที่อ่อนๆอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
พี่ช่วยน้องนะครับ ถามว่าเกิดผลไหม ผมก็ยังติดตามว่ามันเกิดผลค่อนข้างน้อย
อ
นะครับแต่เราก็พยายามผลักดันเรื่องนี้
ืม ค่ะ
นะครับ
แต่เกิดขึ้นสักนิดหนึ่งก็ยังดี
ครับผม
นะคะ เป็นกำลังใจ
เพราะว่านักเรียนเราเนี่ยก็ต้องบอกมีทั้งคนเก่งคนคนกลางคนไม่เก่ง
อืมคละเคล้ากันไป
ครับค้าเข้ากันไป อย่างอย่างภาพที่เห็น
ค่ะ อือฮึ
ที่ มอเกษตรนะครับ
ค่ะ
ที่นิสิตสอบแล้วต้องมีกระดาษบังตาเนี่ย
ใช่ ๆ ๆ จะได้แบบมองข้าง
ครับ
ๆไม่ได้
ครับ
นะ อย่าให้มีกันถึงขนาดนั้นเลยนะคะปลูกจิตสำนึกตั้งแต่วันนี้จะได้ไม่มีเหตุการณ์ข้างหน้าในอนาคตเป็นในรูปแบบนั้นนะคะ
ครับผม อ่า ครับ
เพราะมันเกิดขึ้นจริง เกิดขึ้นได้ง่ายมาก ๆ เลยนะคะ ในฐานะที่ท่านผู้อำนวยการเป็นผู้บริหารที่ดูแลการขับเคลื่อนของโครงการอยู่นะคะ ตั้งความคาดหวังกับโครงการโรงเรียนสุจริตโรงเรียนคุณธรรมของเรายังไงบ้าง
และสำหรับความคาดหวังของผมต่อโครงการนี้ที่จะเกิดขึ้นในโรงเรียนเนี่ย มันไป ไปสะท้อนถึงนโยบายของสพฐ ซึ่งนโยบายของสพฐเนี่ยจะทำโครงการนี้สิบปี
ค่ะ
คำว่าสิบปีเนี่ย เขาจะประเมินผลตรงไหน ก็ยังคิดอยู่นะครับว่าสพฐเนี่ยจะ รับผิดชอบโครงการนี้สิบปีเนี่ยซึ่งมีงบประมาณให้ดำเนินการ แต่เขาวางแผนไว้เหมือนกันครับว่า
ค่ะ
ห้าปีเนี่ยจะเห็นเป็นรูปธรรม
อืม
เพราะนั้นห้าปีเนี่ย หนึ่งปีผ่านมาละ
ค่ะ
ปีนี้เป็นปีที่สอง เราก็ต้องสนองนโยบายของสพฐว่าห้าปีเนี่ย โครงการนี้ต้องเห็นเป็นรูปธรรม เราเราจึงต้องดำเนินการกันหลายเรื่อง
ค่ะเชิงรุกเลย
นะครับ ครับการเข้าค่ายก็เป็น
<chuckles>
อีกกิจกรรมหนึ่งนะที่เราให้นักเรียนเห็นความสำคัญ
ค่ะ
และเราก็ ต้องสร้างความตระหนักให้กับครูค่อนข้างเยอะ
ใช่นะคะ
ครับ
เพราะว่าครูต้องมีจิตสำนึกในการที่จะสอนเด็กต่อไปด้วยนะคะ
ครับ
ท่านผู้อำนวยการค่ะ แล้วถ้าสมมุติว่าคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านว่าจะเป็นโรงเรียนชุมชนอะไรต่างๆเนี่ย เขาต้องการมาศึกษาดูงานที่โรงเรียนพุทธชินราชพิทยาได้ไหมคะท่าน เพื่อที่จะได้นำไปต่อยอดขยายผลในชุมชนหรือว่าในโรงเรียนอื่นๆต่อไป
อ๋อได้ครับในขณะนี้เนี่ยสพฐมีนโยบายนโยบายหนึ่งก็คือโรงเรียนต้นแบบ อย่างที่พิษณุโลกเนี่ยเป็นโรงเรียนพุทธชินราชวิทยา ต้องขยายผลให้กับ โรงเรียนในในเขตพื้นที่การศึกษาเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะเรามีพิโลกสดิตเนี่ย ห้าสิบแปดโรงเรียนเพราะฉะนั้นจะมี โรงเรียนที่จะต้องเข้ามาเป็นโรงเรียนสุจริตเนี่ยอีกหกโรงเรียน
อื
ครับ
ม
แต่ในขณะนี้ทราบว่าไม่ใช่หกโรงเรียน
ค่ะ
มีโรงเรียนที่สนใจเพิ่มมากขึ้นตอนนี้มีอยู่เจ็ดโรงเรียน
เจ็ดโรงเรียนเกินมาหนึ่งแล้ว
ครับ เกินมาหนึ่งแล้ว
เดี๋ยวออกรายการไปเดี๋ยวมีโรงเรียนมาสมัครเพิ่มแน่เลยค่ะท่านผู้อำนวยการค่ะ
ครับผม
<chuckles>
คืออยากอยากให้เข้าทุกโรงเรียนด้วยซ้ำไปนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่ช่วยกันทำเรื่องนี้เนี่ย
ค่ะ
แล้วมันก็จะทำให้ นะโครงการนี้ไม่สมบูรณ์
ใช
และและในที่สุดเนี่ยโครงการโรงเรียนสุจริตก็จะกลายเป็น
่
ไม่ไม่สุจริตไป
อืม
<laughs> ครับ
นะคะ ค่ะ และก่อนจากกันไปครั้งสุดท้ายนี้อยากให้ท่านผู้อำนวยการนะคะ มีอะไรจะฝากแง่คิดถึงน้องๆที่ชมรายการของเราอยู่บ้างนะคะ เกี่ยวกับการทุจริตการคอร์รัปชันต่างๆนะคะ จะได้โตไปในอนาคตเนี่ยจะได้ไม่โกงประเทศชาติค่ะ
ครับ สำหรับ นะสิ่งที่ผมอยากฝากนะไปถึง นะนักเรียน นะถึงชุมชนก็คือ นะโครงการโรงเรียนสุจริตที่เรากำลังทำอยู่เนี่ย นะเราต้องการให้เกิดผลในทางปฏิบัติจริงๆอย่างน้อยๆเกิดขึ้นกับนักเรียน นะโรงเรียนพุทธชินราชพิทยาซึ่งมีอยู่ สองพัน กว่าชีวิตเนี่ย นะให้เขา มีความตระหนักและเห็นความสำคัญแล้วก็ปฏิบัติได้จริง นะอย่างเป็นรูปธรรม นะส่วนผู้ปกครองและชุมชน ผมก็อยากให้เห็นความสำคัญเรื่องนี้เช่นเดียวกัน นะถ้าถ้าลูกหลานไป เขาเรียก ไปแนะนำไปจัดกิจกรรมที่เกี่ยวข้องนะในชุมชนเนี่ยผมอยากให้ชุมชนได้เห็นความสำคัญแล้วก็ร่วมกัน
ค่ะ
เพราะว่านี่คือประเทศไทย
ใช่ของเราทุกคน
นะครับ นะของเราทุกคน
ค่ะ
นะไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่งครับ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ ผมก็หวังว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลง ได้บ้างไม่มากก็น้อยครับ
ค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการมากๆที่ให้เกียรติกับรายการแขกรับเชิญนะคะขอบคุณน้องทุกคนด้วยนะคะที่มาร่วมในรายการของเราวันนี้น้องๆปปชน้อยจากโรงเรียนพุทธชินราชพิทยาค่ะสำหรับวันนี้น่าเสียดายเพราะว่าหมดเวลาของรายการแขกรับเชิญแล้วดิฉันสินีนาธนาชัยพร้อมผู้ร่วมรายการและก็ทีมงานทุกคนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะและรายการของเราจะกลับมาพบคุณผู้ชมใหม่ในวันพุธหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ